สวัสดีครับนะเราก็ ขอเราสู่ Teammer ER นะวันนี้เราก็จะมาวิ่ง เอ่อหัวหน้าโกดนะครับผมนะ นะ เรามาวิ่งหัวหน้าโกดนะมาหาชิ้นส่วนแปดเอ็กคาราโจนะชิ้นที่ หนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยว ไปชิ้นที่สองสี่หกป่ะเออสองสี่หกนะครับผม นะ นะ มาดูนะฮะว่าวันนี้เรา จะ วิ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะมาดูกันก่อน นะแล้วก็จะไหวหรือเปล่านะแต่สภาพนะผมว่าน่าจะต้องไหวอยู่แล้วนะ นะทั้งสี่คนเชียวนะครับนะ อ่ายิ่งการใกล้เพื่อนนี่ทำให้สปีดเราเพิ่มขึ้นสูงมากนะ ไปซึ่งตอนนี้นะตัวผมเองนะตัวผมเองจะวิ่งลายที่สี่ที่ห้านะครับผมนะก็คือการวิ่งลงไปล่างสุดนะแล้วก็ค่อยอัดขึ้นมานะครับผม อ่าเดี๋ยวขอดูลายแป๊บนะ ดูลายไปวิ่งไปนะนี่คือการวิ่งครั้งแรกของผมนะผมไม่ได้วิ่งมานานละ เออจะพูดไม่เคยไม่เคยวิ่งมานานนะ ก็ตั้งแต่เซิร์ฟปิดไปก็ไม่เคยวิ่งอีกเลยนะครับผม อ่า ส่วนตัวนะถ้าวิ่งสี่คนนี่มันก็จะสบายขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมนะไม่ได้สบายมาหน่อยหรอก รถเราไม่ต้องถึงขั้นแบบ อัดแรงมากนะอัดแค่สองร้อย สามร้อยกว่าๆก็โอเคละ อ่าเรามาดูกันนะว่าตาแรกนี่จะมีใคร drop ได้หรือเปล่านะ เพื่อเอาไปทำ แบบแปลนเอ็กคาบาโจนะ โอ้หลงทาง หลงทาง หลงทางเก่งเกินนะเราเนี่ย อ่าจังหวะนี้นะเราก็จะเสร็จธุรกิจของเราแล้ว นะ วิ่งวนย้อนกลับแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปเก็บตรงนู้น ก็โอเค ได้อยู่ อืมสามร้อยยี่สิบเลยทุกคน ตอนแรกนะผมไม่มี buff นะผมวิ่งได้แค่ สามร้อยสิบกว่าๆเท่านั้น เราอาจจะวิ่งไม่ได้เก่งไม่ได้เทพเหมือนคนอื่นเขานะแต่ว่าเราก็พอวิ่งทูๆได้ถ่ายได้บ้างนะครับ นะ ไปจัดไป เฮ้อ เจครับนะ จุดเหลือปล่อยเขาจัดไปนะเราไปเก็บจุดเราดีกว่านะจุดไหนไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องไปเอานะครับผม นะการแบ่งทีมนี่ก็สำคัญนะครับนะ อย่างน้อยทีมเราต้องรู้นะว่าเราควรจะวิ่งจุดไหนไปจุดไหนนะว่า เช่นผมเนี่ยผมก็มีภารกิจของผมเป็นจุดของผมอยู่นะ เออ อืม ไม่ดีนะลูกพี่ วิ่งอย่างนี้ไม่น่ารักเอาซะเลย นะ อ่านาทีกว่านะ นาทีกว่าการเก็บจุดอีกจะจึ้งหนึ่ง บินเก่งนะเราอะฮะบินเก่งนะเรา อืม ไม่รู้ว่าคนเก็บจุดนู้นเขาอ๋อเขากลับมาละโอเค เขากลับมาแล้วเราก็โอเค นะจ๊ะ โอเคเขาเลี้ยวเขาเลี้ยวเราก็ไป นึกว่าจะให้ผมเก็บนะ เฮ้ยทำไม ทำไมอ๋อมันต้องกลับมาเก็บจุดนี้ด้วยโอ้ นี่สินะความยากของมัน อ๋อ โอเคโอเคโอเค get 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 นะ ครั้งแรกก็จะงงๆหน่อยนึงนะไปเราดูก่อนเขาจะ drop กันกี่ครั้งนะ อ๋อ อ่ามาแล้วครับครั้งแรกเราก็ได้เลยนะครับนะ อ่าตาหน้า ตาหน้าผมยกเลิก
โคตรแจ๋วอ่ะ
เอามาทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยมันด่าเราอ่ะ
มาทำไม
เด็กน้อยกว่าฟุก
แยกกันไงแต่ว่ามีคนนึงที่ซ้ำผมอะ ไม่ได้เขาไปไหนกัน ไอดีก็ทิ้งไว้ให้ผมนะ
อ่าตานี้ไม่ drop นะครับ
มากแล้วคนนี้ผมไม่ค่อยแบบเล่นรถเออ
ปิดพ่อไหมได้ยินอยู่เนี่ย
รถเยอะกันนะ
อืม
เพลงดังเนี่ย
สามในผมในสามคนขับผมแม่งขับ จี ที อาร์ กันสามสี่คน
ผมมี จี ที อาร์ อย่างเดียวเลย
จี ที อาร์ ล้วนๆเลย ใช่ จี ที อาร์ อย่างเดียวเลย ก็คือถ้ามีคนใดคนนึงเปลี่ยนแบบ ไปเล่นรถอื่นอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้ต้องสามคน
เขาก็จะเปลี่ยน
แล้วอีกคนหนึ่งเขายังอยู่ปะ
ใช่แล้วพี่เขาออกไปแล้วอ่ะเขาบอกไปกินข้าว
ฮะ
นะ
อ๋อไม่
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกถ้าคนเต็มเขาให้เตะ คือเขาออกไปผมก็ยังงงว่าเขาหายไป
อืม
โอ้แค่นี้ไม่ดอกเลย
อ่าเรียบร้อยนะฮะ
อีกอันเดียวก็จะครบแล้ว
drop เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคฮะเราวิ่งห้ารอบเราวิ่งสี่รอบนะ drop สี่ชิ้นเลยนะครับนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมนะเราจะถือว่าเป็น rate drop ที่ดีมากเลยนะครับผมนะโอเคครับไงบ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับผม